สวัสดีค่ะ เอ๊ะคนมากันหรือยังนะ ต้องหา reference ก่อนนะ โทนี่เลย เอ๊ะ แอปมันไม่เด้งหรือเปล่า Limited Makeup เฮ้ย แล้วมันไม่เด้งเหรอ
เด้ง
ทำไมคนดูไม่เด้งอะคอมเมนต์ก็ไม่เด้งอะ
มันรอตอบเรื่องเข้ามาปะแต่เมื่อกี้มันแจ้งเตือนในแอปแบบที่เดียวไม่ยินเสียงเลย
เสียงน่ากลัวไหม
เออ จากนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับนางสาวชิรตาเอ้ยรตาชินกระจ่าง
เฮ้ยใน แอปหนูเพิ่งเด้งเมื่อกี้แบบเมื่อกี้นี้เลย
ชินกระจ่าง
มันไม่ขึ้นจริงๆอะเนี่ย
อยากพี่จะดูให้
ได้ค่ะ มันขึ้นปะ หนูไม่เห็นคอมเมนต์เลยอะตอนเนี้ย เห็นหนูไหม
ดูคนดูหนึ่งคน
เฮ้ย
เอาคอมเมนต์แล้วขึ้นเลย
เฮ้ยแอปมีปัญหาไหมเนี่ย
ผมเป็นคนไลฟ์อยู่นะ
ไม่นะ
มีคนไลฟ์ต้องสี่คน
แต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นมั้ง อืม อืมยังไงสิ เฮ้ย พี่นายหนูว่ามันแปลกๆแล้วแหละ หรือว่าเราต้องไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อน
น่าจะ ผมว่า ผมดูก็น้อยอ่ะ
โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะแอปมันล่มเหรอ ใช่ไหมเถอะ
ไลฟ์ใหม่
ไลฟ์ใหม่แล้วเนาะ มันเกิดอะไรขึ้น มันเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า เฮ้ยเนี่ยมันแอปมันแจ้งเตือนแล้วอ่ะ แต่คอมเมนต์มันไม่ขึ้นเลยใช่ไหมพี่
ของเองของคนอื่นก็ไม่ขึ้น มีเข้าไปดูก็ไม่ขึ้น
จริงเหรอ ว่า
ของน้องเอ้ยของน้องแพมก็ไม่ขึ้น
อืม แต่แฟนเขาบอกว่าเข้าไปเม้น ตั้งหลายอัน
ไม่ขึ้น
อะไรอ่ะ เดี๋ยวไปเลยในไอจีกัน